บ่ให้เก็บได้จังใด มันก็รอหน้ารอตาบ่เห็นตินะ เนี่ย นะ ผู้ใดบ่อยากเก็บ เอา หลายคัก ไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องมือนะ เอา ใส่ถุงก่อน เอา เบิ่งกันนะจะจะเลยนะ จากข้างล่างพุ่นนะ ถึงข้างบนนะเนี่ย เบิ่งกันดูนะพุ่นนะ นี่ฝ่ามือที่หน้าด้วยนะ ฝ่ามือดิฉันนะ อันนี้ ตดหมดเต็ดเมดอยู่นะ เก็บสิคะ จะรออะไรคะ อันนี้กับแม่นโอ้ยหูทั้งหลังนี่หูใหญ่แท้เดี๋ยว ไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องมือนะ เอา ใส่ถุงก่อน อ่ะนี่เริ่มจากชั้นสองไปค่ะ ทีน่าจะเดินอ้อมอีกตามเคยทีน่าอยู่ชั้นหนึ่งมาแล้วตอนนี้ทีน่าอยู่ชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็จะเดิน อ่า ง่ายหน่อย จะไม่ค่อยขึ้นค่อยลงเท่าไหร่ ชั้นที่สองเนี่ยจะมีอยู่จุดสองจุดเท่านั้นเองแต่ชั้นหนึ่งนี่เราต้องเดินขึ้นเนินนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างสุดเนาะ อ่า ว่าไปแล้วก็เป็นบรรยากาศอ่างเก็บน้ำอีกเช่นเคย ชั้นที่สองนะคะ เอามาให้ดูค่ะ ทีน่ายังไม่เจออะไรที่มันสะดุดตาเลยนะ หมายถึงว่าอะไรคือสะดุดตาทีน่าก็คือเห็ดไง เออเห็ด <laughs> คนมักเห็ดเนาะคนมันมักเห็ด สิให้สะดุดตาแบบอื่นได้จังใดก็คนมันมักเห็ดมันก็ต้องสะดุดตาเรื่องเห็ดแม่นบ่ เออ แต่ว่ายังบ่พอค่ะพ้อแต่เห็ดหูหนูเออ หลายอยู่ หังบ่ได้อัน ใส่ใจดอกเพราะว่าเห็ดหูหนูนั่น ทีน่าเก็บอยู่ไสก็ได้ค่ะเยอะแยะไปเบิดหน้าเนี่ยไปไสก็มีแต่หูหนู แต่ว่าเราจะ ดูว่ามันมีเห็ดอย่างอื่นไหม เนาะ กินก็ไม่เท่าไหร่ค่ะไม่ใช่คนที่จะเห่อกินมากมายเก็บไปก็ เอาไปแช่ไว้เออก็ให้คนอื่นมั่งให้เพื่อนมั่ง อืม ไม่ได้ใส่ใจหรอกว่า จะขยันกินอะไรปานนั้นเนาะ ของกินมีเยอะแยะที่บ้านอ่ะอันนี้ไม่บรรยากาศ บรรยากาศ เดินมาเดินมาก็จะเป็นอย่างนี้ เดินต่อไปค่ะเดินต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ช่วงที่สองเราก็จะเดินใกล้น้ำได้จะมีส่วนหนึ่งที่เราเดินใกล้ๆน้ำนี่นะคะ เอาให้ดูบรรยากาศว่าต้นไม้นะมืดอึมครึม ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าก็จะเอาให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ คงเป็นทางที่เรา มาตอนนั้นแต่ว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นทางลัดหรือเปล่านะ ขี้โคลนเยอะจัง น่าจะเป็นทางลัดนั่นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปทางนู้นก่อน ที่น่าจะต้องขึ้นไปทางนู้นก่อน อันนี้อาจจะเป็นทางลัดเนาะ มันขี้โคลนเยอะเกินไป ไป แล้วเราก็มาเจออะไร เห็ดหูหนู อ่า แต่ว่าหนามก็เยอะอยู่นะ อันห้อยอัน น้ำเข้าเจ้าไหลลงมานะคะ รอยน้ำที่ไหลลงมา เดี๋ยวทีน่าจะให้ดู ป๊าด มันคือใหญ่แท้ มันคือใหญ่แท้ มันก็ใหญ่แท้เนี่ย ให้ดู อ่ะ ให้ดูเห็ดอะ หูหนูนะ ทำไมมันหูใหญ่อย่างนี้ ข้างล่างด้วย ว่าจะไม่เก็บก็ไม่ได้แล้วนะเนี่ย จะต้องเก็บเพราะว่าเอาถุงมาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองเก็บก่อนค่ะ กันค่ะ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะ แต่มันสวยอะ มันสวยมากอะ โอ้ย หนาม หนามก็จะปักเสื้อค่อยด้วยนะ เสื้อก็ไม่ใช่เสื้ออัน ที่มันกันหนามได้หรอกนะ แต่รองเท้าอะได้อยู่ อือหือ อมน้ำ ถ้ามันดอกเล็กทีน่าก็จะไม่เอา อันนี้มันดอกใหญ่ เนี่ยค่ะ เนาะ เก็บให้เขาหน่อย สงสาร เก็บให้เขาหน่อย พูดนะ พูดนะ อันนี้ก็แมนเนี่ย อันนี้ก็แมน อันนี้ก็ใช่ โอ้ย โห ลงไปข้างล่างอีก เดี๋ยวจะต้อง อ่ะ เดี๋ยวไป ไปดูฝั่งนู้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ วูดเอีย นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน นี่นะคะ ว่าจะไม่เก็บแล้ว แต่มันก็ล่อหูล่อตาเนาะ อ่ะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บให้ดู นี่นะคะ ผู้คนมากมาย วันนี้วันอาทิตย์ ป๊าด พี่น้อง โห อหย่างคือตาบสาบคักแท้เนี่ย ระเบิง อ่ะ เก็บค่ะ เก็บ ข้างล่างก็มี ป๊าด เบิ่งดูก่อนค่ะ เบิ่งดู เอาใส่ถุงค่ะ ใส่ถุง นี่ ทีนี้จะให้ดูข้างล่างนะ ข้างล่างเนี่ย มันจะเอาไม่ถนัดหรอก แต่ก็จะดึงออกมาให้ดู อมน้ำมากเลย นี่นะคะนี่ เห็ดหูหนู ต่างถิ่นแล้วก็มีให้เก็บค่ะ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป แล้วโตน แล้วโตนเขาค่ะ โอเคค่ะ ข้างบนก็มีแต่ทีน่าจะไม่ขึ้นไปหรอก เพราะว่ามันขึ้นไปลำบาก ถ้าเป็นเห็ดอย่างอื่นทีน่าจะวิ่งอยู่ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็น น้ำหนามอย่างนี้แหละ แต่ก็เข้ามาได้อยู่เพราะว่าทีน่ามีรองเท้า ที่มันปกป้องเนาะ โอเคค่ะ จะผ่านแล้วนะเนี่ย ผ่านไม่ได้เลย เพราะว่าเห็นแล้วมันก็ อดไม่ได้ที่จะเก็บ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หูหนูเช่นเคยค่ะ หูหนูเช่นเคย เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันค่ะ เก็บกันดีกว่า เป็นพัวเป็นพวงเนาะค่ะเนาะ พอค่ะ สมันงามหลาย เบิ่งดูล่ะ เอาใส่ถุง เก็บค่ะเก็บ หูเปิงเวิงเปงเวงอยู่ค่ะ งามคัก เนาะค่ะ เอายืดถึงบ่บ่ที่ไหน ถึงเป็นยังสิบ่ถึง ก็ปีนต้นไม้ก็ปีนมาแล้วก็ย้อนเห็ดนี่ล่ะ พอนะ เอาอันนี้อันนึง นอกนั้น มีอีกบ่ มีกันน้อยๆแน่ๆก็บ่เอาดอกค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เนี่ย งามค่ะงาม โอเคไปต่อค่ะไปต่อ ต้นข้างๆกันกับพ่ออีกแล้วค่ะ พ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้วนี่ อ้าวพ่อก็เก็บเท่านั้นแล้ว พ่อก็เก็บ นี่นะคะ เห็นบ่คะนะเห็นบ่ น้อยๆ เอ้า เนี่ย ยกตัวอย่างถ้ามันมีเชื้อน่ะน้อยๆจังซี่ก็มีนะคะเด้อ เหรียญละบาทนะเห็นบ่น่ะ ก็บ่อยากเก็บเขาดอก เก็บแต่ดอกใหญ่ๆจังซี้ อันนี้ก็แก่แล้วก็บ่เอา เอาแต่ซุมื้อนี้ เอาแต่ซุมื้อนี้ค่ะ มันหลายเนาะ มันหลาย อันน้อยๆนี่ก็ เอาบ่ มันเยอะ แต่ก็ดูไปเรื่อยๆ ก็วันนี้เราก็มาเดินเฉยๆ ไม่ได้กะว่าจะไม่เจออะไรหรอก แต่พอเจอสัญชาตญาณการเจอเห็ดอะ เราจะเอาไว้ได้เหรอ เราก็ต้องเก็บถูกไหมคะ ผู้ใดเจอเห็ดพ้อเห็ด แล้วบ่เก็บเนี่ย นอกจากซะว่าเจ้าน่ะ บ่รู้ว่าเห็ดนั่นคือเห็ดกินได้หรือบ่ได้ เจ้าก็ต้องเก็บแม่นบ่ล่ะ เออ อ้าว ทีน่าก็มาเจออีกแล้วว่าจะไม่ เก็บแล้วนะ จะต้องเก็บเหมือนเดิมค่ะอ่ะมาเก็บกันเลยค่ะ จะต้องรีบๆเก็บหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวจะ ขับกลับรถ เดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านมืดค่ำเนาะ มัวแต่เก็บเห็ดแต่พี่น้องมันก็สิค่ำก่อน ตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วเนาะ ขับรถก็สามชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้นเอาเก็บก่อนค่ะเก็บรีบเก็บเลย สวยมาก ถามว่าทำไมทีน่ายังมาเก็บเห็ดหูหนูต่างถิ่นไม่ได้ตั้งใจค่ะ แต่ว่ามาสำรวจเนาะ เพราะว่าต่อไปเนี้ยถ้าเราผ่านมาทางนี้เราก็จะแวะค่ะ เป็นอะไรที่ทางผ่านที่น่าอยู่แล้ว ถ้ามาส่งเด็กมารับเด็กเราก็จะมาเยี่ยม ใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะ อืมเป็นซุ้มมุเจ้ามุเจ้าสิเว่นอยู่บ่จังเสีย งามเอากระดอกกระเดียงามอุบาทอุบาย เออ เห็นบ่นะ มุเจ้าสิเว่นอยู่บ่คะเอาใส่ถุง บ่เอากระตามาได้เอาถุงมาเอา เพราะว่ากระตามันสิเกะกะเนาะค่ะเนาะ กระตากะหอยศอกมากะสิเกะกะ อ่ะ เก็บค่ะเก็บ เก็บค่ะ อ่ะเหรียญละสลึงเหรียญละบาท ก็งามงาม ก็เก็บไปเลยเวลา นั่นก็กินคำเดียวนะ อืมที่เหลือก็ให้ ปล่อยเชื้อไว้ เดี๋ยวก็มันก็จะเป็นอีก มีอีกไหมคะมีอีกข้างบนอ่ะไม่เป็นไร แล้วข้างล่างก็มีนะข้างล่างเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ย โอ้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อข้างล่างหูดเอาเหลียวบ่เห็น นี่หูดเอาเด้อเนี่ยเด้อ หูดเอาจังซี่ล่ะค่ะ โอเคค่ะเดินต่อนะคะตะกี้แวะเก็บเห็ดหูหนูว่าจะไม่เก็บก็ทนไม่ได้ เดินต่อค่ะเดินต่อ ตอนนี้ทีน่าก็ อยู่ชั้นสองอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงชั้นสามเลยอยู่ชั้นสองอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเดิน ต่อไป โอ้ ป่านี่อุดมสมบูรณ์คักนะคะเด้อ เออ อ่ะ อันนี้คืออะไรเรามาดูกันดีกว่า แปลกๆดี ตอนนั้นมาก็ไม่ได้ดู ที่ เก็บกักน้ำ เอ้า อ่ะ นี่ มันจะเป็นท่อลงมา เออท่อกับท่อปูนนะคะเด้อหรือท่อเหล็กกับบ่รู้เอ้า มองนี่ เป็นที่พักน้ำหรือยังไง แสดงว่าอัน ต้องมีอันเหตุผลเนาะค่ะเนาะที่เป็นแบบนี้ แล้วบัดที่นาที่นาก็เหลียวเห็นได้บัดที่นา ก็เหลียวเห็นเห็ดหูหนูได้บัดที่นา เนี่ย อยู่น่ะ อันเห็นบ่น่ะ เห็ดหูหนูเด้อน่ะ ก็สิต้องอ้อมมาเก็บ สิบ่มื่นซะหรือ โอ๊ยบ่เก็บดอก บ่เก็บดอก นะ เต็งดีดีหนูนะคะเรียงกันสวยมากดู อมน้ำฉ่ำแล้วนะคะเนาะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะเบิ่ง คุณน่ะ สวยมากเออเอา อมน้ำ ถ้ามันอมน้ำเนี่ยสิเอาให้เบิ่งนะคะมันจะเป็นแบบนี้เนาะ นะ นะมีแต่น้ำได้อค่ะน่ะ เอาไปตากแห้งก็คือเก่าค่ะคือเก่า เนี่ย เห็นว่าแปลกบ่เอาตลอดแต่แหละอ้วนมาเตาะแม่แตะอยู่นะ พูดนะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าสมมุติว่านั่นมามันก็สิเปื่อยเนาะค่ะเนาะ พูดนะ เนี่ยเป็นเจลลี่ไปเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เขาถึงเรียกว่า jelly ear เนาะเนี่ย เนี่ยเป็นเจลลี่ไปเลย อ่า I know now.
Have a drink, Daddy.
Uh,
Drink.
drink. Oh, good boy. เห็นไหมคะ ทีน่าว่าแล้วเขาเอาไว้ทำอะไร
Good boy.
อ๋อเป็นที่ ให้หมาดื่มค่ะ โอ้ก็เข้าใจทำเนาะบ้านนี้ก็ได้เห็นไหมคะนี่ เอาไปตากเอาเนาะใส่ถุงค่ะ ทีน่าจะต้องเดินไปอีกไกลอยู่ด้วยน่ะ จะต้องฟ้าวแล้วเด้อพี่น้องอืมอ่ะไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปล้างมือก่อน เดี๋ยวไปล้างมือก่อนค่ะ ตรงนี้เขามีไว้ทำอะไร เขามีไว้ทำอะไรเขามีเอาไว้ล้างมือ หรือไม่ก็ ให้หมาดื่ม ให้สุนัขดื่มค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นท่อ ออกมาจากดิน แล้วก็จะมีที่พักอยู่สองถัง โอ้ยบ้านนี้ทำไมเขา plan กันดีแท้ เห็นไหมคะเนี่ย เอออะแปลกดีเนาะ นี่ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่ง ที่อ่างเก็บน้ำชั้นสอง ทีน่าก็เดินมา เดินมาเดินมาแล้วก็เอ๊ะสายตามาเจออะไร อ่ะ อันนี้คือเห็ด เห็ดเข็มทองนะคะแต่แก่แล้วเนาะ แก่แล้ว เนี่ยอันนี้ที่ยังไม่แก่นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนดูไว้นะเห็ดเข็มทองเป็นยังไง ขาเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลถ้าแก่ไปแล้วจะเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ถ้ายังอ่อนๆอยู่ก็จะเป็นสีทองเห็นไหมคะเห็ดเข็มทองญี่ปุ่น มันจะดอกไม่ใหญ่นะแล้วก็เป็นกลุ่มอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะ สวยงามค่ะสวยงาม น่าจะให้ดูบริเวณนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นธารน้ำไหล ด้านข้างของอ่างเก็บน้ำนะคะ ทีนี้ มันก็เป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์อะ เนี่ย ทีน่าก็จะต้องถ่ายมาให้ดูว่ามันอุดมสมบูรณ์ยังไง ข้ามไปได้ไหม ข้ามไปได้อยู่ ทีน่าจะข้ามไป เนี่ยเห็นไหม มันเป็นอะไรที่ เลิศมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เลิศคืออะไร มันก็ผ่านไปไม่ได้อยู่ดีอะ แต่จะให้ถ่ายให้ดู เอาอีกแล้ว เจออีกแล้ว มาตรงไหนก็เจอ ถ้าเราจะ มาปิกนิกอะ มาทั้งวี่ทั้งวันอะก็จะมา เก็บเห็ด โอ้ย มันคือเต็งดีแท้ล่ะ มันคือเต็งแท้ เพราะว่าฝนตกซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะดู ดูค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ อืม เห็นไหมคะ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหน เยอะมาก เยอะจนแบบ เราไม่รู้ว่า จะทำยังไงดี อ่ะ เดี๋ยวพามาดูต่อค่ะ ก็จะข้ามคลองนะคะ ข้ามคลอง มาฝั่งนี้ มาดูว่า ต้นเนี้ยทำไมมันสวยแท้ เนี่ยเห็นไหม สวยไหม สวยไหมคะ พูดอะ โอ้ยเนาะ คักหลาย โอเค จะเก็บแล้วนะคะ อ่า มาเก็บกันค่ะ เก็บกัน ใส่ถุง ด้านนี้ด้วย นะคะ ใส่ถุงเหมือนเดิมใส่ถุง อือหือ อะไรมันจะปานนั้น ดูกลุ่มนี้ค่ะ ดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ เก็บค่ะเก็บสวยมาก เก็บใส่ถุง เป็นอะไรที่ดีต่อใจ ธรรมชาติเห็ดหูหนูนี่มีประโยชน์มากเลยนะทุกคน มีประโยชน์มากเลย ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แล้วก็จะเห็น นี่ power เพเวค่ะหูก็ได้เนาะ เห็นไหมคะ สามหู อ่ะหูสุดท้าย ว่าจะไปแล้วนะ อ่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้ว เอ๋ออยู่ด้านนี้ก็มี เราจะไปแล้วนะ ทุกคนเราจะถ่ายให้ดูนะ ป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลย เนี่ยเห็นไหม มีแต่เห็ดหูหนูด้วยเนี่ย คุณนะ คนนี้ไม่เก็บหรอกขี้เกียจ เนี่ยป่าเนี่ย ทั้งหมดเลยทีน่าเหลียวเห็นไกลๆแต่ทีน่าไม่เข้าไปนะคะ เออ แปลกเนาะ มันเยอะมากเลย เดี๋ยวเข้ามาถ่ายให้ดูอันใกล้ๆ ปาด เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ดอกเบลเลอร์เบล่าแต่อันนี้ก็ใกล้มืออยู่นะ หรือว่าจะเก็บดีอ่ะไปเก็บดีกว่า เบลเลอร์เบล่า โอ้ย ว่าสิบ่เก็บ ว่าสิอดได้ล่ะ บักใหญ่นึงน่ะ ลายเอากระดอกกระเดี้ยอหย่างกระดอกกระเดี้ยเท่าละเนี่ย โอ้ยพุ่นนะ เอ้ย ผู้ใดอยู่บ้านใกล้แถวนี้ก็มาเก็บเอาเด้อ ท่านมาเก็บเก่งก็เอาไปขายได้กิโลนึงก็เป็น สิบปอนด์อหย่างพุ่นเด้น่ะเนาะเนี่ย พุ่นนะ พุ่นนะ เอาใส่ถุง ใส่ถุงซะก่อนเบิ่งดอกนี่ค่ะ อะไรจะใหญ่ กระดอกกระเดี้ยแท้ น่ะ พุ่นนะฝ่ามือที่หน้าได้น่ะ ใหญ่กว่านี้มีไหม ใหญ่กว่านี้มีไหมคะ เยอะเลยมีแต่ปลาหูหนู มาหาบออกนะคะพี่น้องเอ้ยมาหาบออกโลด โอเคไปค่ะ ว่าแล้วเราก็เก็บอีกจนได้ ผู้คนก็เดินผ่านไปผ่านมา ก็ว่าเอ๊ะ ไอเด็กคนนี้ไอคนแก่คนนี้มันทำอะไร ก็เก็บเห็ดหูหนูสิคะ ของดี อ่ะ ป๊าดซ่อนกัน หลายคัก โอ้ย ทำยังไงดีเนาะ ค่อยนี่ ยืนงงในดงเห็ดหูหนูค่ะ เอา เก็บเข้าไป คนได้กินก็สิได้กินอยู่หั่นแหละ อ่ะ เบิดล่ะ นี่นะคะบรรยากาศ บรรยากาศมันให้มากเลยป่าเนี้ย ถ้าใคร ใส่เสื้อผ้าดีๆใส่รองเท้าบูท สูงๆแน่นหนา มาลุยเลยนะคะ อ่างเก็บน้ำ ไม่ไกลจากเชสเตอร์ฟิลด์ เดินรอบๆอ่างเก็บน้ำชั้นสอง โอ้ย เอาอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วกสิพานบ่ได้อีกแล้วปะที่น่ะ มันอยู่ใกล้ทางเอา แซวหันมาเบิ่งบ่ได้จกตากันได้น่ะ ฉันไม่ได้จกตาคุณนะ ฉันถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไปฉันก็มาเจออีหลี มันก็มีอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในเด้อ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ เอา เบิ่งกันนะจะจะเลยนะ จากข้างล่างพุ่นนะ ถึงข้างบนนะเนี่ย เบิ่งกันด้วยนะพุ่นนะ นี่ฝ่ามือที่หน้าด้วยนะ ฝ่ามือดิฉันนะ อันนี้ ตดหมดเต็ดเมดอยู่นะ เก็บสิคะ จะรออะไรคะ อันนี้กับแม่นโอ้ยหูทั้งหลังนี่หูใหญ่แท้เดี๋ยว ไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องมือนะ เอา ใส่ถุงก่อน โอ้ยลายเอากระดอกกระเดี่ย แล้วเห็นบ่คะ ตดหมดแตดแมดอยู่นะคะ เนี่ย เก็บเสร็จแล้ว หลายคักค่ะหลายคัก พูดอะ กินบ่ไหวได้อนะ กินบ่ไหวกินบ่ไหว เอา เก็บ แล้วก็ใส่ถุง เอ้ยทำไมอันปิกนิกมาเก็บกันดีๆจะได้หาบออกค่ะ ป้านี่นะ เอา เอาให้ดูค่ะเอาให้ดู เก็บกันจะจะ ไม่ต้องมีขบวนการไม่ต้องมีพิธีรีตอง มี โฟร์จี ไหมถ้ามี โฟร์จี จะได้ไลฟ์สดแต่คงไม่มีหรอก มันเปลืองถ่าน นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่เห็นไหมนี่ โอ้ ตายแล้ว พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย เป็นอะไรที่ โอ้อีกหูหนึ่งมันร่วง ต้องเก็บก่อน หูนี้ร่วงพุ่นนะ ป้าติโถ เอาไปต่อค่ะไปต่อ ว่าจะไปต่อว่าสั่นก็เห็นอีกนะเห็นอีกก็มาเก็บอีก เอา ไปใส่บ่ได้ดอกมือนะ ฝ้าวหูดเอาเอาเบิ่งสักก่อนเด้อนะ พุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ยคนกะสิว่า ภาษาเห็ดโฮเนอคือเก็บบ่กระดอกกระเดียแท้สั่น เอาห่วย คนมักเห็ดเนาะ อืม ก็สิ บ่ให้เก็บได้จังใด มันก็รอหน้ารอตาบ่เห็นตินะ เนี่ย นะ ผู้ใดบ่อยากเก็บ เอา หลายคัก เดี๋ยวเซลให้เบิ่งเด้อว่าหลายปานใด ไปฮอดคาพาก่อน เมื่อวานนี่ก็เก็บได้กระตาโอ้ทั้งทั้งพุ่นเอาบ่ได้เด้อ ผู้ใดเอาบ่ได้ สูงโพด มาเอาต้นนี้มาต่ำๆเตี้ยๆนะมาเอาต้นนี้ มาเอาต้นนี้ น้ำ มาเอาต้นนี้ นี่แค่นี้ หกหกหก เข้าไปอีกบ่ได้ดอกหก โอเคค่ะไปแล้ว โอ้ยตายตายตาย ตายตาย วูดเอียเยอะจริงๆบ่ไหวแล้วค่ะหนักแล้ว ถุง ถุงที่หน้า หนักแล้ว ไม่ไหวแล้วไปแล้ว ถ้าเจออีกไม่รู้จะเก็บหรือเปล่า อ่ะก็บอกแต่จังสี่ละ อันนี้ ชั้นสองนะคะ จะสิ้นสุดชั้นสอง ต่อไปเราก็จะเดินไปถึงชั้นสาม บอกตรงๆเลยเด้อ ถ้ามีเพื่อนมาน่ะ มาลุยเก็บถ่ายคลิปน่ะโอ้ย ว่าแต่สิม่วนหลายก็สิบ่ได้ออกจากป่าดอกค่ะ มันหลายคักไหมเด้อนะ มันสิบ่ได้ออกจากป่านี่ดอก แต่ว่าทีน่าไหนๆก็มาแล้ว ทีน่าก็จะต้องเดิน เดินให้ถึง เดินให้ถึงสามชั้นเส้นชัยคือสำรวจ วันนี้ไม่รู้จะเดินกี่ไมล์แต่ไม่แคร์หรอกเพราะว่าชอบ โอเคเราจะไปดูชั้น ชั้นสามกันนะคะ ค่ะนี่นะคะทีน่าเก็บมา ได้ถุงเบลเลอร์หนักแล้วค่ะ ตอนนี้ทีน่าก็อยู่ ชั้นที่สองตอนบนแล้วก็จะไปต่อชั้นที่สามของอ่างเก็บน้ำนะคะ นี่นะคะ อ่าทีน่าก็ เดินผ่านชั้นที่สองมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า ชั้นที่สามจะเริ่มต้นตรงไหน นี่นะคะ อาจจะถ่ายให้ดูชั้นที่สองที่ทีน่าเดินผ่านมาแล้ว ก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่า เราเดินไปแล้วก็เก็บหูหนูไป อ่านี่ค่ะ อ่ามาดูกันนี่นะคะ บรรยากาศ อันนี้เป็นชั้นที่สามค่ะที่เห็นอยู่นี้เป็นชั้นที่สาม อันนี้เป็นชั้นที่สองที่ทีน่าเดินมาแล้ว เวลาน้ำล้นออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะหน้าแล้งก็จะไม่มีนะคะน้ำเนี่ย เห็นไหมคะ น้ำตรงนี้เขาจะไม่ไหลนะหน้าแล้งตอนที่หน้ามาน่ะ อันนี้จะถ่ายให้ดู นี่นะคะชื่อเขา ลิแน ลิแนก ลิแนค Upper Reservoir Dogs must be kept on lead อ่า หมานี่จะต้องเอาใส่ที่จูงนะคะ เขาไม่ให้ปล่อยหมามา วิ่งทะเลอะทะล่ายกเว้นว่า หมาที่แบบ behave แบบนิสัยดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ากฎก็คือกฎบางคนเขาก็ปล่อยให้หมาเดินเป็นธรรมชาติไป โอเคนะคะอันนี้คือชั้นสามแล้วทีน่าก็จะเดินขึ้นไปตรงนู้น ตรงนู้นเลย โอเคนะคะ